ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ เรื่องราวเกี่ยวกับ วินัยมาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง เรารู้จักคำว่าวินัย เรารู้จักคำว่าศีล ทีนี้เรามารู้จักอีกคำหนึ่งก็คือ สิกขาบท คำว่า สิกขาบทก็คือข้อที่ต้องศึกษา พระวินัย ทุกข้อเนี่ยภิกษุที่ บวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนาเนี่ยจะต้องศึกษา อาจจะบอกว่าไม่รู้วินัย ไม่ได้ เพราะว่า สิกขาบทก็ได้บอกไว้แล้วว่าข้อที่ต้องศึกษา หรือความหมายอย่างหนึ่งก็คือข้อศีล ความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือข้อวินัย ก็คือทั้งสิกขาบททั้ง ศีลทั้งวินัยเนี่ยก็คือ เป็นอันเดียวกันนั่นแหละ หรือว่าบทบัญญัติข้อหนึ่งหนึ่ง ในสิกขาบทเนี่ย ก็คือข้อบัญญัติข้อหนึ่งหนึ่ง ในพระวินัยที่ภิกษุ พึงศึกษาปฏิบัติ ศึกษาด้วยแล้วนำไปใช้ด้วยนั่นแหละ ถ้า ศีลเราก็จะได้ยินคำว่า ศีลห้าศีลแปดศีล10ถ้าเป็นของพระภิกษุก็ศีล227ถ้าศีลของภิกษุณีก็311ในแต่ละข้อนี่แหละเรียกว่าสิกขาบท ก็คือ227เนี่ย ข้อหนึ่ง ก็เรียกว่าสิกขาบทหนึ่ง หรือแม้ว่าศีลห้า <coughs> ศีลห้าข้อหนึ่งก็สิกขาบท หนึ่ง ศีลข้อที่สองก็ สิกขาบทหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น แต่ละข้อเป็นสิกขาบท ถ้าจะนับไล่เรียงก็สิกขาบทที่หนึ่งสิกขาบทที่สองสิกขาบทที่สามเขาแล้วแต่จะเรียก แต่ คำว่าสิกขาบทก็คือข้อที่ต้องศึกษา ไม่ว่าจะศีลของใครก็ตาม แต่ศีลของโยมโยมก็ต้องศึกษาศีลของโยม ของพระก็ต้องศึกษา ศีลของพระ ใน ที่เรียกว่าสิกขาบทเนี่ย เพราะว่าเป็นข้อที่จะต้องศึกษาเป็นข้อที่ต้องฝึกฝนอบรม ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาสามเณรสามเณรีภิกษุภิกษุณีตามลำดับก็จะต้องศึกษา คือสิ่งของใครใครก็ต้องศึกษา ศึกษาไว้เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะได้ประพฤติปฏิบัติตาม ไม่ให้ศีลขาดไม่ให้ศีลด่านไม่ให้ศีลพ้อยนั่นเอง อาตมาภาพจึงนำคำว่าสิกขาบทมาเจริญพร